เลิฟซิกเกิลเพลงไตเติลในอัลบ,บั้มเต็มของสาวสาวแบ k ็กพิงที่ในครั้งนี้มาในทำนองที่โศกเศร้าแต่ก็แฝงไปด้วยความดุดันและการลุกขึ้นสู้กับความเจ็บปวดของตัวเองวันนี้ทัดดาวชาแนเเล,ลจะพาทุกคนมาร่วมกันคิดวิเคราะห์ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใน MV l o v e Sick g i ก l กันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยฉากแรกเริ่มเราจะมาเห็นสี่สาวนั่งกันอยู่ในรถกันอย่างมีความสุขแต่แล้วฉากก็จะตัดมาที่เจนนี่ที่รถของเธอกำลังชนอยู่กับมุมตึก โดยรถของเจนเนี่จะมีคำว่า U บวก M เท่ากับ4 EVA อยู่ทั่วทั้งคันรถซึ่ง4 EVA นี้เป็นคำย่อของคำว่า forever ที่แปลว่าตลอดไปทำให้รถที่ชนคันนี้อาจจะสื่อถึงความรักที่สองคนมอบให้กันว่าจะอยู่ด้วยกันไปนิรันดร์แต่ต้องพังทลายลงนั่นเองอีกทั้งคำนี้เจนเนี่กับจีซูก็เคยใช้ด้วยกันด้วยโดยในการทำแหวนคู่กันมาแล้วด้วยครับแล้วฉากก็จะย้อนถอยหลังมาเหตุการณ์ก่อนที่รถจะชนกัน ซึ่งเราจะเห็นเจนนี่กำลังทะเลาะก,กับผู้ชายที่คาดว่าคือแฟนของเธอใน MV นี้แม้ว่าจะไม่ได้ทะเลาะก,กันรุนแรงแต่ก็ดูแล้วมีความขัดแย้งและผิดใจกันอย่างมากเลยต่อมาที่ฉากของลิซ่าผู้ชายคนเดิมกำลังกอดลิซ่า,าไว้แต่ในแววตาของลิซ่าเองก็ยังดูมีความระแวงในแฟนคนนี้อยู่เช่นกัน ถัดมาที่ฉากของจีซูที่เธอกําลังอยู่ในสวนที่งดงามแต่กับถือนาฬิกาทรายที่มีรอยรั่วเอาไว้โดยสีน้ําเงินเข้มมีอีกนัยยะคือความเศร้าโศกเสียใจและเป็นสีที่นิยมใช้สําหรับเพศชายแล้วทรายนาฬิกาที่มีสีชมพูก็มีนัยยะที่สื่อถึงความรักและเป็นสีที่นิยมในเพศหญิงเช่นกันแถมมือของจีซูเองก็ยังมีรอยสักที่เหมือนกับสร้อยที่ข้อมือและรูปหัวใจที่แตกสลายบนนิ้ว ดังนั้นในฉากนี้อาจจะสื่อถึงการตกอยู่ในวังเวียนของความเศร้าที่เกิดจากผู้ชายที่ทําให้ความรักค่อยๆจางหายไปนั่นเองครับแล้วโรเซ่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่กับผู้ชายคนนี้โดยทั้งสองคนมีความสุขกันมากแต่เราจะเห็นโรเซ่ที่โกรธและโมโหสลับกันในฉากนี้ซึ่งกีตาร์ของเธอที่เคยเขียนคำว่า I miss you ที่แปลว่าฉันคิดถึงคุณก็ถูกขีดฆ่าเป็นคำว่า hate ที่แปลว่าฉันเกลียดแทนด้วย แถมโรเซยังโกรธมากจนฟาดกีตา้าของเธอจนหักเลยจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่ท่าเต้นของ4สาวที่อยู่บริเวณลานจอดรถแถมป้ายไฟด้านหลังมีคำว่า No Exit และ Bon Alone, Die Alone ซึ่งในเพลงนี้อาจจะหมายถึงการไร้ซึ่งทางออกของความรักและอาจจะสื่อว่าการเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวแล้วก็จากไปอย่างลำพังคนเดียวถัดมาเราจะเห็นลิซ่าในลุคของสาวเท่ที่ดูดุดันพร้อมกับถือค้อนปอนที่มีคำว่า for you หรือสำหรับคุณอยู่เต็มไปหมดแล้วเธอฟาดมันอย่างหนักที่รถโดยรถก็มีทะเบียนคำว่า bad boy อยู่ด้วยแล้วเธอก็ขึ้นไปยืนบนรถที่ป้ายด้านหลังมีคำว่า you never have to be alone หรือคนไม่ได้ตัวคนเดียวที่คำว่า never ถูกขีดฆ่าและกลายเป็นคำว่าคุณนั่นแหละอยู่ตัวคนเดียวทำให้ฉากทั้งหมดของลิซ่าเป็นการแก้แค้นและสะใจที่ได้ไล่ผู้ชายแย่ๆออกไปจากชีวิตต่อมาที่เจนนี่ที่เธออยู่ในห้องบำบัดจิต โดยป้ายด้านหลังมีคำว,ว่าไซโคเทราพี่9 9 3 2ซึ่งเลขนี้คือเบอร์ท้ายขององค์กรที่มีอยู่จริงโดยเป็นการรักษาการบำบัดการติดยาเสพติดและจิตใจที่สอดคล้องกันดีกับเนื้อเพลงในช่วงนี้ที่บอกว่าความรักก็คือยาเสพติดอีกด้วยและฉากก็จะตัดมาที่โรเซ่อีกครั้งที่ย้อนเวลาทั้งสุขและทุกข์ของเธอที่มีต่อแฟน จากนั้นเราจะเห็นจีซูที่กำลังวิ่งอย่างสุดแรงเหมือนต้องการสะบัดทิ้งความรู้สึกแย่ๆของตัวเองออกไปถัดมาที่ทั้ง4สาวก็จะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ร้างไปแล้วและสาวๆก็เข้ามาสนุกกันอย่างเต็มที่โดยตรงประตูจากป้ายบัตรใช้แทนเงินสดต่างๆทั้งคำว่าวีซ่าก็กลายเป็นลิซ่ามาสเตอร์การ์ดก็กลายเป็นควีนการ์ดแทนและขนมที่เจนนี่ถืออยู่ก็มีคำว่าเลิฟคริสคิลเลอร์หรือนักฆ่าความรัก กล่องขนมที่สาวๆถืออยู่ก็เป็นคอนเซปต์สีดำชมพูตามชื่อของวงเช่นกันและสาวๆก็ได้เล่นยิงปืนกันโดยเป้ายิงเป็นรูปหัวใจแทนเป้าวงกลมปกติอย่างสนุกสนานแต่แล้วฉากก็กลับมาที่โรเซ่พร้อมกับความโศกเศร้าอีกครั้งทั้งเธอสาดสีดำใส่กำแพงที่เมื่อตอนต้นเพลงเธอตั้งใจทามันกับแฟนของเธอแล้วก็ร้องไห้เสียใจจนเนื้อตัวของเธอลเลอะเทอะไปหมดเหมือนกับว่าเธอถูกความเจ็บปวดในความรักนี้เข้าทำร้ายจนเธอมีน้ำตา ส่วนจีซูเองก็ยืนตากฝนที่มีสายตาความเศร้าไม่แพ้กันและป้ายข้างหลังมีความว่านอตติ้งหรือไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วแต่ในท่อนเพลงนี้จีซูกับมีใจสู้เพราะเธอยังไหวและพร้อมกับความเจ็บปวดที่เธอเจอนี้และเชื้อใส่แฟนเก่าว่าไม่ต้องมาสงสารฉันสงสารเธอซะมากกว่าอีก แล้วเพลงก็จะมาถึงช่วงสุดท้ายที่เหมือนกับช่วงแรกที่ทุกคนมีความสุขกันแม้ความรักที่ผ่านมามันจะเจ็บปวดและสร้างบาดแผลไว้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังตามหารักครั้งใหม่และมีความหวังว่าสักวันเราจะได้เจอรักที่ดีนั่นเองครับเรียกว่าเพลงเลิฟซิกเกร์นี้มีอารมณ์ที่หลากหลายและเต็มไปด้วยความรู้สึกกินใจมากเลยนะครับใครที่ตอนนี้มีความรักที่ดีก็ขอให้รักษารักนี้กันไว้ต่อไป ส่วนใครที่ยังไม่เจอรักดีๆก็อย่าเพิ่งถอดใจหรือรีบไปนะครับสักวันความรักที่เหมาะสมกับเราต้องมาอย่างแน่นอนครับเป็นกําลังใจใทุกคนนะครับก่อนจากกันไปเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์ความรักที่แย่ที่สุดของคุณคืออะไรและคุณข้ามผ่านมันมาได้อย่างไรบ้างถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ทัดน์ดาวชาแนลต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ